เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Fate Grand Order Serve NA กันนะครับ ก็นั่นแหละ ผมจะมาเปิดกาชาหา Super Orion เว้ย ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย มันน่าสนใจมาก มันเป็นตัวที่ตีธรรมดาได้แรงมากๆ ซึ่งงบในวันนี้เรามีถึง หนึ่ง สอง สาม เพชร และก็ สิบสี่ ตั๋ว เอาล่ะ ไม่เสียเวลากาชากันดีกว่า ไป อือหือ ผมสัมผัสได้ถึงความ อืม ไม่ใช่ ผมว่า ผมต้องได้เว้ย หนึ่ง สอง สาม เพชรเลยนะเว้ย เฮ้ เรามีตั้ง สี่สิบ โลไงล่ะ โอ้โห อาการเริ่มแย่แล้ว โอ้ อะไรอะ ช็อตด้วย
Nice.
เอะ เอะ นี่มัน เดี๋ยวก่อนนะ สามสิบโลเท่านั้นเหรอ
お、なんだ、俺を召喚したのか。我が名はオリオン。人の身を超越した感じの狩人だ。ああ、人を超越してはいるが、それはそれとして、欲は人間同様でな。えーっと、つまり、俺のことが好きな女の子とか、いる？
<laughs> ผมได้มันมาแล้วเหรอ ดวงดีเกินไปหรือเปล่านะ ผมควรเปิด เอ็ม พี สอง ไหมอะ อย่างเงี้ย เอ อืม ผมขอกลับไปคิดก่อนได้ไหม ผมจะเปิดต่อดีไหม ตัดโฆษณาแป๊บ
A few moments later.
เอาละ ผมกลับมาแล้วทุกคน ก็นะ ไหนๆมันก็เปิดได้แล้ว มันก็ต้องเปิดอีก เผื่อ เอ็น พี สอง จะออกอะนะ จะออกหรือเปล่านะ ผมอยากลองกด skip จังเลย เอ๊ะ ไม่ช็อตฮะ โอ้โธ่ อย่าบอกนะว่า เอ็น พี สอง น่ะ อ๋อ แอสซินฮะ งูอย่างนั้นเหรอ ผมว่าผมดวงดีอยู่นะเอาจริงๆ โอ้โอ้โอ้ ใครน่ะ อืม อีกแล้วเหรอ อืม อืม ก็คุ้มนะ ได้สี่ดาวก็สองตัวนะ เอามาทำไมเนี่ยตอนนี้ อาร์เชอร์ว่ะ เออเอ๊ะเอ๊ะ อย่าอย่านะอย่าบอกนะว่า เออ ไม่จริงใช่ไหม เอ็น พี สองงั้นเหรอ นี่มันได้ตามหวังแล้ว ภายในหกสิบเพชรเท่านั้นเองเหรอ ถ้าผมเปิดไปตอนนี้ผมเสียหายหนักแน่ ถ้าอย่างนั้นขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยดีกว่า นี่ผมได้ เอ็น พี สอง มาจริงๆนะเว้ย จริงด้วย
ウエストに戻る。
เฮ้ย เฮ้ยของจริงว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตัวนี้มันโคตรเก่งเลยนะเว้ย
力盛り。
โอ้คนดวงจะมามันก็มาว่ะ
光るトライスターベルト。どうだ、かっこいいだろう。子供向けに販売とかしない？しない。そっか。人妻と知り合うチャンスだと思ったんだが。
เอ๊ะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไปละ บาย ดูดีจริงๆเลยนะเราเนี่ย